อ่าคลิปนี้มีคำหยาบนะจ๊ะ
เฮียนี่มันเกรียนคีย์บอร์ด เอกเซไฟเยอร์ไง
<laughs> ตอนคลิปมาก็ก็จะสนุกแล้ว สวัสดีครับ
หนึ่ง
ผมอยู่กับ map Haven Arena วันนี้มา
สองสามมา
มาเล่นเลย
อะไรมันก็เรื่องของมึงเถอะอ่าน
มา เฮ้ย
เรื่องของมึง
เป็นเป็นอะไรบ้างไหมว่าโซโลฮะ
เฮ้ย มันจะควรดูได้ไงไอ้
โซโล โซโล
ไอ้แกยังยังยังไม่ได้เปิดคลิปเลยยังไม่ได้เปิดคลิปเลยยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
เปิดไปแล้ว
คลิปเดียวครับไอ้โง่
เปิดไปแล้วแต่มันไม่สุภาพไงไอ้แก
<laughs> อีอะ
โอนิกิริ
เฮ้ยไอ้นี่ก็จะแกนเลอยู่อย่างเดียวเลยเนี่ย แกนเลเซโร่เนี่ย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรกับกูมากปะเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บอย่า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 ตีเขาอย่าตีเขาไปไกลก่อนเลย เฮ้ยเป็นโน่เป็นแผนการตั้งแต่แรกแล้วเว้ยเพื่อไปเขาไปชาร์จพลังอ่ะมันเป็นเขาหลอกให้เองตีกันแล้วเขาก็ชาร์จพลัง
แบ็คฟาสแบ็คฟาสเออกูขอใช้แบ็คแบ็คฟาสแบ็คฟาส
ไปกับกูมากไหม
มัน มันจริงคิก
เอ้ยหยุดดิมันกูมากเปล่าวะ
โยน
พี่นายไม่เป็นไอ้ปื้มมั่งอ่ะแม่งกูต้องไปรับบาปรับ
คลิป
มาละ
คลิปคลิปเร็วๆสิคลิป
ร้องไห้หาพ่อ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
หรอ
อ๋ออ๋ออ๋อแหลกแหลกแหลกโอ้
โอ้ย
ค้างค้างมาคอมโบไอ้ควายกระปือปั๊บยำกระซีหนังลือกูแหลกกูแหลก
แหลกแหลกแหลก เอาแหลกแหลก โอ้ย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 
ค้างค้างค้างเอาเอาค้างเอาค้างค้าง
โอ้ยปิง ปิงกี่
เอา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 
ปิงกี่หมื่นไว้อ๋อค้างค้างเอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าอย่าอย่าพึ่งปิงปิง
ค้างค้างค้าง
ทำอะไรน้อง
ตาหายไปละ
หลบได้
ไอ้น้องขอใช้ skill หน่อยไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยทำไปเพื่ออะไรอ่ะ โอ้โหไอชิโซกะมาอีกแล้ว เปลี่ยนตัวได้ปะ
เห็นไหมปื้มชอบก๊อปปี้เขาคิดคิดเหมือนเขาป่ะพี่เอ้ยคิดเหมือนเขาป่ะแพนโด
เข้าแม็กดิมันขึ้นตัว
ก๊อปสไตล์แม่งก๊อปการการปั่นด้วย
ไหนวะ มันเกิดมาดิที่รัว
อยู่นี่ โอ้แล้ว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 โอ้โห แม่ง perfect block เบรอ
อะไร